สวัสดีครับเพื่อนๆ นำพระกรุมาให้ได้ชมกันครับ เป็นพระรอดมหาวันพิมพ์ต้อนะครับเพื่อนๆ วันหน้าออกจะเป็นสีส้มแดงครับ คราบกรุไขกุนวลเทายังอยู่ครบ พระสภาพเดิมยังไม่ผ่านการใช้ จัดว่าเป็นพระแท้ดูง่าย มีสภาพงดงามมากครับ ดูไขดูธรรมชาติตามซอกนะครับ ดินเดิมของกรุยังมีอยู่ เป็นพระที่ดูง่ายครับ ด้านหลังเพื่อนๆจะเห็นลายนิ้วมือของผู้กดแม่พิมพ์พระ ดินเดิมนวลกรุที่ยังอยู่ คราบดำๆเป็นเป็นราดำในดินนะครับ ที่เกิดบนองค์พระ งดงามมากครับเพื่อนๆ ส่องได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลยครับ สวัสดีครับ